ผู้หญิงที่มันแต่งงานไปแล้ว ก็คือเทน้ำออกจากกระคุ เจ้าเป็นคนนอกบ่ต้องมายุ่งต้องมายุ่ง มึงคือเฮ็ดแนวอับอายขายขี้หน้าแบบนี้ เงินที่กูให้มึงใส่แต่ละเดือนมันบ่พอบ่ ไปหาปฏิบัติคนอื่น มึงคือบ่ปฏิบัติกูนี่กูมาสูนเถอะเนาะเว้าออกมาดู อยากได้เงินเท่าไหร่เว้าออกมา ขั้นไปอยู่บ้านหลังนั้นแล้วบ่ไหว ก็กลับมาเป็นแม่บ้านหลังนี้เด้อ
อืมพี่ตี
ว่าไง
กับข้าวมื้อนี้อร่อยมากเลยค่ะ พี่ตีเปลี่ยนแม่บ้านคนใหม่เหรอ
ก็นุ่นบอกเองไม่ใช่เหรอว่าแม่บ้านคนก่อนอ่ะทำกับข้าวไม่เรื่อง พี่ก็เลยเปลี่ยนคนใหม่สิ
อืม ต้องอย่างนี้สิคะ เจ้ามาเฮ็ดหยังอยู่นี่
รู้จักกันเหรอ
เชอมึงจำทางกลับบ้านได้อยู่ติ มึงคือบ่เฮ็ดกับข้าวกับน้ำ มึงรู้บ่ว่ากูกินขนมปังยังมือ
อ้ายใจเย็นๆก่อนเด้อ เธอไปเฮ็ดธุระข้างนอกมา เดี๋ยวเธอจะไปเฮ็ดกับข้าวให้กินเดี๋ยวนี้ล่ะ
เดี๋ยวก่อนเชอ ปีหูบ่ว่าเชอไปไสมา เบิ่งดูเอื่อยสิเว้าให้ฟัง เชอมันแอบไปเป็นแม่บ้าน เจ้าหูอยู่บ่
เป็นแม่บ้าน มึงคือเฮ็ดแนวอับอายขายขี้หน้าแบบนี้ เงินที่กูให้มึงใส่แต่ละเดือนมันบ่พอบ่ ไปหาปฏิบัติคนอื่น มึงคือบ่ปฏิบัติกูนี่ กูมาสูนเถอะเนาะ
เจ้าไปเป็นแม่บ้านคนอื่นก็เป็นแม่บ้านบ้านอ้าย มันต่างกันหม่องใด เงินที่อ้ายให้เธอใส่แต่ละเดือน ก็พอใส่แค่ของในบ้าน ก็ของกินในบ้าน เงินค่าซื้อเครื่องสำอาง ค่าแต่งตัวก็ยังบ่พอเลย เจ้าต้องโทรไปขอไอ้นุ่นตลอด
เศร้าเว้า เว้าออกมาดู อยากได้เงินเท่าไหร่ เว้าออกมา
ปี เอื้อยขอเตือนเจ้าไว้ก่อนเด้อ ต่อหน้าข่อย เจ้าอย่าเฮ็ดกิริยามารยาทแบบนี้กับน้องสาวข่อยอีก น้องสาวข่อยบ่แม่นขอทานที่มาขอข้าวเจ้ากิน เขาสามารถยืนด้วยตัวเอง เขาสามารถเฮ็ดงาน หาเงินด้วยตัวเอง เจ้าได้ยินอยู่บ่
อีหยังของเจ้านี่ หนายังมั่นนี่ ขั้นออกไปก็ได้เป็นแต่ขี้ขาเขานั่นแหละ
เธอได้ยินอยู่บ่ ความหมายของมันก็คือ ถ้าเชอเป็นเมียมัน บ่ว่าสิเฮ็ดหยังเวลาใด เชอก็ได้เป็นแค่แม่บ้าน ถ้าเป็นแนวนี้ เชอบ่ต้องอยู่นี่ล่ะ กลับไปอยู่บ้านกับเอื้อยซะ
เออ ขั้นไปอยู่บ้านหลังนั้นแล้วบ่ไหว ก็กลับมาเป็นแม่บ้านหลังนี้เด้อ
เอ้ยนุ่น น้องขี้หายแห้งบ่ น้องแต่งงานมากับไอ้ปีตั้งหลายปี ไอ้ปีบ่เคยพาน้องออกไปกินข้าวนอกบ้าน หรือว่าออกสังคม น้องบ่มั่นใจในเจ้าของคัก
เชอรี่ น้องบ่ด้อยไปกว่าผู้อื่นเลย น้องแค่บ่มีเวลาฮักเจ้าของ ดูแลเจ้าของแค่นั้นเอง ถ้าน้องได้แต่งตัวใหม่ ใส่เสื้อผ้างามๆ เดี๋ยวเอื้อยสิพาน้องไปสมัครงานเองเด้อ
บ่เอาดีกว่าน้องบ่มีความมั่นใจในเจ้าของแหม
เชอรี่เชื่อเอื้อยเด้อ เชอรี่แค่ไปแต่งตัวงามๆ ใส่เสื้อผ้าโตใหม่ เดี๋ยวเชอรี่ก็มั่นใจเอง ไปเถาะอีหล่า สู้ๆเด้อ ไป
เอ้ยนุ่น เชื่อพร้อมแล้วจ้า
ป๊าด เชอรี่น้องเอื้อย <laughs> จั่งซี้ตั่ว มันจั่งสิแม่นน้องเอื้อย
สั่นเข้าไปกันเลยเนาะ
ไปกันเลยจ้ะ
มึงมานั่งเฮ็ดหยังอยู่หน้าบ้านกู
น้องเซรี อ้ายผิดไปแล้ว อ้ายขอโทษเด้อ เซรีอย่าไปจากอ้ายท้อ เซรีบ่ไปเฮ็ดงานได้บ่ เงินค่ากับข้าวกับน้ำนี่ โตอยากได้เท่าใดเนี่ยอ้ายตามใจโตเบิดเลย ว่าแต่เชอรี่บ่ไปจากอ้าย อ้ายนี่ยอมเชอรี่ทุกอย่างเลย แต่ละมื้อนี่ เชอรี่ก็อยู่หม่องๆแม่งๆเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานจักนิดจักหน่อย แต่ก็คอยเบิ่งแยงพ่อแม่ก็เท่านั้นก็พอแล้ว
เดี๋ยวก่อน มึงมีสิทธิ์อีหยัง มีสิทธิ์อีหยังมาให้น้องสาวข่อยไปใช้ชีวิตตามที่เจ้าบงการ มึงเคยเข้าใจอยู่บ่ว่าเขาต้องการอีหยัง
เจ้าบ่เข้าใจดอก ผู้หญิง ที่มันแต่งงานไปแล้วก็คือเทน้ำออกจากกระคุ เซอรี่แต่งงานกับข่อยแล้วถือว่าเป็นครอบครัวเดียวกัน เจ้าเป็นคนนอกบ่ต้องมายุ่ง
ข่อยเคารพพ่อแม่เจ้า คือจังพ่อแม่ของข่อย และพ่อแม่เจ้าล่ะ เคยเห็นข่อยเป็นลูกคนหนึ่งบ่ ข่อยใส่เงินแค่มื้อละ100 200เจ้ากับพ่อแม่เจ้า ก็ว่าข่อยใส่เงินฟุ่มเฟือยฮะ ตอนนี้ข่อยฮู้แล้วล่ะ ว่าข่อยต้องการใช้ชีวิตแบบใด สิ่งที่ข่อยต้องการ มันบ่แม่นงาน แต่มันคือ ศักดิ์ศรี
เชอรี่ เอื้อยสนับสนุน แม่หญิงอย่างเฮาต้องมีงาน มีเงิน มันจั่งสิแม่น มันบ่แม่นแค่รายได้แต่มันเป็นศักดิ์ศรี ข้อนี้เชอรี่เข้าใจแม่นบ่ แต่ว่าคนอย่างมึง ก็คือจั่งสิบ่เข้าใจดอก